สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ภารกิจพิชิตความลับของสายน้ำอยู่กับผมฟรองก์ธนวัฒน์พรหมโชติครับ ซึ่งเป็นเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านน้ำจาก บูเนสแคมป์ ซึ่งจะมาเป็นตัวแทนเยาวชนนะครับในการพูดคุยกับผู้บริหารที่ทำงานด้านน้ำทั้งประเทศนั่นเองครับ แล้วก็จะนำไปสื่อสารให้กับภาคเยาวชนและภาคประชาชนทั่วทั้งประเทศครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์นะครับอยู่กับมลภาวะและก็มลพิษทางสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำและอากาศนะครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่ประเทศไทยของเรานะครับมีนั่นก็คือหน่วยงานที่ควบคุมดูแลนั่นเองครับ วันนี้นะครับเราจะพาเยาวชนและก็ผู้ชมทุกคนนะครับไปพูดคุยครับกับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ท่านอรรถพลเจริญชันษาครับ วันนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับน้องธนวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมมลพิษทางด้านน้ำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยดีขึ้นนั่นเองครับท่านครับ ในคำถามที่หนึ่งเลยเริ่มต้นเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทและความสำคัญครับรวมไปถึงเครื่องมือครับของหน่วยงานของท่านเนี่ยที่มีการควบคุมเกี่ยวกับมลพิษในน้ำเนี่ยครับผมมีอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ก็จะบอกน้องธนวัฒน์นะครับว่ากรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ในภารกิจเองเนี่ยในภารกิจของกรมควบคุมมลพิษเองเนี่ยก็มีภารกิจที่ไปเชื่อมโยงนะครับสนับสนุนสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติอีกภารกิจหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นภารกิจที่จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการควบคุมกำกับดูแลคุณภาพของน้ำนะครับซึ่ง เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นปัจจัยสี่ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งจะเป็นจะต้องเป็นเป็นน้ำที่เป็นต้นทุนในเรื่องของอุตสาหกรรม ในเรื่องของการเกษตร ในเรื่องของการอุปโภคบริโภค แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญที่พวกเรามองข้ามก็คือน้ำเนี่ยเป็น เอ่อเป็นหนึ่งในระบบนิเวศนะครับที่จะต้องสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศ ของเราในประเทศไทยด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะไว้กินไว้ใช้ ไว้ทำการเกษตรหรืออุตสาหกรรมอย่างเดียว ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้คือคือความคือประโยชน์ของน้ำนะครับในส่วนของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องการกำกับในเรื่อง นโยบาย เรื่องของการที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องคุณภาพของน้ำเรื่องของการเฝ้าระวังคุณภาพของน้ำเรื่องของการกำหนดมาตรฐานนะครับที่มีแหล่งกำเนิดในการผลิตน้ำเสียซึ่งก็จะต้องมีการควบคุมกำกับดูแลแล้วก็มอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบตามกฎหมายนะครับ ไปแก้ไขปัญหานะครับทั้งในระดับส่วนกลางในระดับท้องถิ่นนะครับถ้าพูดถึงสถานการณ์โดยรวมในบ้านเรานะครับในประเทศไทยเนี่ย ปริมาณประชาชนประชากรของเรา หกสิบหก ล้านคนเนี่ยถ้าเทียบปริมาณน้ำเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวันเนี่ย เราผลิตน้ำเสียประมาณ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะฮะ แต่ว่าระบบบำบัดน้ำเสียที่เรามีอยู่ ยังมีเมื่อเทียบกับปริมาณน้ำเสียที่เราผลิตในแต่ละวันเนี่ยน้อยมาก ท้องถิ่นนะครับเอาเฉพาะน้ำเสียชุมชนก่อน เรามีชุมชนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ชุมชนเนี่ย เรามีระบบบำบัดน้ำเสียที่เป็นระบบบำบัดน้ำเสียรวมเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชุมชนหรือท้องถิ่นเท่านั้นเอง นั้นก็จะเห็นว่าที่เหลือมันไปไหนฮะที่เหลือมันก็จะลงไปสู่ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองไม่ว่าจะเป็นน้ำใต้ดินนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศและเกิดผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับลงไปที่ห้วยหนองคลองบึงลงไปที่แม่น้ำลำคลอง จนลงไปถึงทะเล ก็จะไปกระทบต่อระบบนิเวศ ของทะเลด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำเสียเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่สทนช.ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีน้ำต้นทุนของเรานะครับในทุกๆด้านแล้วเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบ ความเป็นอยู่รวมไปถึงเศรษฐกิจของเราด้วยนะอันนี้คือความสำคัญที่ทางกรมควบคุมมลพิษเองเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นหน่วยงานกลางนะครับในการที่จะ ประสานงานหรือบูรณาการกับทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องของแหล่งกำเนิดน้ำเสียนะครับผู้ที่ก่อให้เกิดผลกระทบหรือแหล่งกำเนิดทั้งหมด นะครับตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับหน่วยงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาตามกฎหมายต่างๆก็จะเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับภายใต้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ
อืมนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องของบทบาทและความสำคัญนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับที่น่าจับตาเลยทีเดียวครับแต่ถ้าหากเจาะลึกนะครับในเรื่องของสถานการณ์ครับท่านครับหากเกิดมลพิษในแหล่งน้ำครับท่านครับมีกระบวนการหรือว่าในเรื่องของขั้นตอนในการควบคุมอย่างไรบ้างและจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ถึงมลพิษที่จะ เอ่อเข้าไปถึงประชาชนบ้างครับท่านครับ
ปัจจุบันกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเราได้มีการตั้งสถานีตรวจนะครับคุณภาพน้ำกระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดซึ่งเรามุ่งหวังว่าจะให้ครอบคลุมในลำน้ำสายหลักทุกลำน้ำเลยรวมไปถึงลำน้ำสาขาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาเป็นระบบเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเอามาเชื่อมโยงกับระบบภูมิสารสนเทศนะ เพื่อที่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับเรียลไทม์นะครับเป็นลักษณะที่สามารถที่แจ้งเตือนได้ตลอดเมื่อเกิดปัญหาในเรื่องของคุณภาพน้ำ โดยเฉพาะคุณภาพน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานหรือน้ำเสียขึ้นมาซึ่งตรงนี้ระบบตรงนี้เราจะเชื่อมโยงไปที่สทนช.เพื่อที่จะให้แจ้ง ให้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบหรือจังหวัดที่รับทราบซึ่งปัจจุบันสถานีตรวจเราต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการรายงานนะครับรายงานให้กับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติรายงานให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรายงานให้กับแหล่งกำเนิดที่อยู่ใกล้เคียงเข้าไปดำเนินการซึ่งเราก็มีสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งสิบหกภาคเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปช่วยประสานงานแล้วก็ไปช่วยแนะนำให้กับหน่วยงานเหล่านั้นนะครับที่พอมามาถึงกระบวนการในการแก้ไขปัญหาที่แหล่งกำเนิดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับแหล่งกำเนิดอย่างที่บอกในตอนต้นเนี่ยมี หลายภาคด้วยกันภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมและก็ชุมชนซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะชี้ไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบว่าหน่วยงานใดจะต้องรับผิดชอบเข้าไปแก้ไขปัญหาที่แหล่งกำเนิดเช่น ถ้าออกมาจากชุมชนตรงนี้นะครับชุมชนนี้มีระบบบำบัดน้ำเสียรวมไหมอาจจะต้องมีการแนะนำให้มีการจัดระบบบำบัดน้ำเสียอย่างไรนะครับที่จะต้องมีเกิดขึ้นนะครับหรือจะเป็นโรงงานหรือผู้ประกอบการซึ่งเราก็แบ่งไว้หลายๆกลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะประเภทกประเภทขประเภทคก็ขึ้นอยู่กับขนาด อันนี้เราก็จะไปตรวจร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดกรมโรงงานอุตสาหกรรมหรือท้องถิ่นนะครับซึ่งมันก็จะมีมาตรฐานกำหนดอยู่ นะครับทุกๆแหล่งกำเนิดนะครับที่เรากำหนดตามกฎหมายเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานว่าเรื่องของน้ำเสียที่ต้องปลดปล่อยมาจากแหล่งกำเนิดงั้นถ้าใครไม่เคารพกติกาไม่เคารพระเบียบเราก็จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ขอให้เขามีการแก้ไขถ้าไม่แก้ไขก็จะมีการแจ้งเตือนให้ปรับปรุงแล้วก็ถ้าไม่ปรับปรุงก็จะมีการปรับนะครับแล้วก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็คือ มาตรการที่ที่เราดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน
ครับผมในเรื่องของมาตรการเองแล้วก็กฎหมายเองนะครับ ก็ถือว่าทำให้การลดมลมลพิษในแหล่งน้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะฮะมาในส่วนของของคำถามสุดท้ายแล้วครับท่านครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนครับถ้าหากประชาชนอยากมีส่วนร่วมหรือว่าประชาชนเนี่ยควรมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการมลพิษในน้ำอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ก็อยากจะบอกน้องธนรัตน์ว่าทุกคนในประเทศไทยนะ เป็นผู้ที่ทำให้เกิดน้ำเสีย นะ เพราะทุกคนต้องใช้น้ำถูกไหม ทุกคนต้องใช้น้ำอยู่แล้วเป็นในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นน้ำที่ที่ทุกคนใช้อยู่เนี่ยเมื่อใช้แล้วนะครับ ถ้ามันเกินค่ามาตรฐานที่มันควรจะเป็นก็ถือว่าเป็นน้ำเสีย นะครับไม่ว่าเราจะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันซักผ้าอันนี้ก็คือในชีวิตประจำวันแต่ว่า ถ้าบางคนไปประกอบกิจการต่างๆทำโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมีการซักล้างมีการมีกระบวนการในการอุตสาหกรรมก็มีการปล่อยน้ำเสียออกมาหรือแม้แต่เรื่องของฟาร์มสัตว์ฟาร์มปศุสัตว์นะครับหรือแม้แต่นาข้าวนะครับก็มีน้ำเสียเหมือนกันเพราะนั้นก็จะเห็นว่าพฤติกรรมพฤติการของการดำรงชีวิตของทุกคนในประเทศไทยเนี่ยก่อให้เกิดน้ำเสียกันทุกคนนะครับทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะ ไม่ใช่ว่าเสียภาษีอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าให้รัฐไปแก้ไขปัญหาคงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรับผิดชอบว่าในกิจกรรมที่ตัวเองดำรงชีวิตอยู่เนี่ย ได้ปลดปล่อยน้ำเสีย ไปมากน้อยแค่ไหน จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลกับราชการในการแก้ไขปัญหา นะครับ ในส่วนที่เป็นผู้ประกอบการทำได้ดีได้ถูกต้องเคารพกฎหมายแล้วหรือยังนะครับในส่วนที่เป็นประชาชนทั่วไปถ้ามีการอุปโภคบริโภคคุณมีการปล่อยน้ำเสียจากบ้านนะครับถังบำบัดน้ำเสียที่บ้าน ดีแล้วหรือยังนะครับมีการไปทำให้น้ำมันเสีย ด้วยการการกระทำใดๆหรือเปล่าอันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของทุกคนที่คุณจะต้องมองจากตัวเองก่อนนะครับนอกจากนั้นแล้วบทบาทที่จะต้องรับผิดชอบที่มากกว่านั้นก็คือเมื่อพบเมื่อเห็นก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เมื่อพบเมื่อเห็นน้ำเสียก็ต้องช่วยกันแก้ไขขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันดูแลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเข้มแข็งของทั้งภาคประชาชน ภาคท้องถิ่นแล้วก็ภาคราชการเนี่ยผมเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาน้ำเสียของเราเนี่ยมันก็จะทำให้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วเพราะถือว่าปัจจุบันสถานการณ์ไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ที่ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะเพราะว่าปริมาณน้ำเสียในประเทศไทยเนี่ยสะสมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มส่งผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย น้ำเป็นน้ำต้นทุนตามธรรมชาติของเราเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในแค่เกณฑ์พอใช้นะ กับเสื่อมโทรม นะยิ่งถ้าเป็นลำน้ำสาขาย่อยๆคลองเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ย เสื่อมโทรมมากค่อนค่อนข้างเยอะมากอันนี้คือสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมกันคนละไม้คนละมืออ่ะตรงนี้แหละครับผมว่ามันก็จะทำให้สถานการณ์คุณภาพน้ำของเราดีขึ้น
อืมนะครับผมในเรื่องของความร่วมมือนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นทศวรรษที่สองนะครับที่เป็นการลงมือปฏิบัติร่วมกันของทั้งโลกเลยนะครับประชาชนทุกคนนะครับถือว่ามีบทบาทในการมีส่วนร่วมแล้วก็มีส่วนในการสร้างมลพิษทางสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่ท่านอธิบดีได้บอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกๆคนนะครับก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของน้ำนะครับไว้ให้อยู่กับเราเนี่ยได้มั่นคงมากที่สุดเพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้น้ำที่มีคุณภาพต่อไปนั่นเองครับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับผมท่านอรรถพลเจริญชันษานะครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษอย่างสูงเลยนะครับที่ได้มาขยายความคิดรวมไปถึงพูดคุยนะครับเคลียร์คัดชัดเจนเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำนะครับร่วมการควบคุมและลดมลพิษของน้ำเสียนั่นเองครับหากคุณผู้ชมนะครับอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับกรมควบคุมมลพิษนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ของกรมควบคุมมลพิษได้เลยนะครับ ในสำหรับ episode ถัดไปนะครับเราจะมาสกิดคิดสกิดคุยในเรื่องอะไรนะครับต้องคอยติดตามเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปพร้อมกับท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ